อย่างเป็นทางการแล้วครับบ่วงวิมาลา
ค่ะพี่โน่เชิญเลยค่ะ
เชิญหนิงครับ
ไม่เอาพี่โน่เลยค่ะคนแก่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
ก็วันนี้ได้เลิกได้ชัยครับเพราะว่าเดี๋ยว
ผู้ดูแลการผลิต
กำลังจะ on air กันแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับวันนี้ก็เป็นฤกษ์ที่ดีก็เลยน้องๆครบฤกษ์ดีก็เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มาร่วมกันนะครับทำพิธีบวงสรวง
ค่ะจริงๆวันนี้บวงสรวงสองอันเนาะทั้งละครบ่วงวิมาลาแล้วก็รายการ Hello ซุปตาด้วยที่ไปนะคะ
ก็ฝาก ไปเลยอีกหนึ่งรายการนะครับที่เรามาทำร่วมกับช่อง
ค่ะ
7 นะครับโดย Nino Brothers นะครับก็เปลี่ยนรูปแบบ ของรายการนะครับให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นพิธีกรเดิมครับโน่นุ้ยแอร์
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อันนี้ฝากด้วยค่ะ
แล้วก็บ่วงวิมาลานี่ถามหนิงเลยครับคนนี้เต็มๆครับ
ค่ะ
เป็นไงคุณแม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโอ้โห
ยังไงคะเด็กๆผ่านร้อนผ่านหนาว
ผ่านมา2ร้อนกับ2หนาวอะครับครับ2ปีครับ
2 ปีกว่าเป็นละครที่แบบว่าถ่ายทำยาวนานมากมากจริงๆค่ะอือหือแล้วก็ที่เราเห็นกันใน
ครับ
teaser ก็ต้องคุณมิกทองระยาใช้คำว่าอะไรนะคะ
อันนั้นแค่ถ้วยน้ำจิ้มครับผม
ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ
ยังไม่ถึงกับน้ำจิ้มอันนั้นก็แค่ถ้วยน้ำจิ้มเองฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นละครที่รวมพระนางไว้เยอะที่สุด
เป็นละครที่รวมพระนางเยอะสุดจริงป่ะใช่สิ
ก็เกือบจะเยอะที่สุดเกือบจะเยอะ
น่าจะจริงนะคะ
นะเออค่ะ
ที่สุดนะครับแต่ไม่กล้าบอกว่าเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆทุกคนนะครับก็
ค่ะ
สุดยอดนะหนิงนะ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนะคะ
on air วันแรกเลย
ใช่ สองทุ่มครึ่งค่ะ
มันจะแซ่บขนาดไหนคะนี่ค่ะ
แซ่บขนาดไหนอ่ะเด็กๆอ่ะทางนี้บ้าง
เปรี้ยวเปรี้ยวยังไง
เจ้าตัวแซ่บทั้งหลายอ่ะแซ่บขนาดไหน
ก็แซ่บมากจริงๆค่ะ หนูก็ไม่เคยเล่นอะไรที่แบบขนาดนี้มาก่อนอะ <laughs> เรื่องนี้ก็เต็มที่มากๆค่ะ จริงๆ ไม่ใช่แค่หนูที่แซ่บนะ มันก็แบบมีอีกหลายๆคน แล้วก็เนี่ยคู่นี้เขาก็มีความแบบน่ารักปนแซ่บเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยก็แซ่บทุกคนแหละครับผม
คุณแอนดรูคะแซ่บขนาดไหนคะคุณช่วย้
โอ ย
มาบอกในไมค์สิคะ part ของ
ไปค่ะไป
คุณแซ่บขนาดไหนคะ
หนูกรี๊ดทุกครั้งที่เห็นซีนพี่นะ
จริงเหรอครับ เอาไว้เดี๋ยวพี่จะบวชให้นะครับผม
จริง
แซ่บขนาด
ก็บอกเลยว่าความแซ่บนี่ผมรับประกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวร้าย 4 ตัวเต็งบอกเลยว่าทั้งเรื่องแทบไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
โอ
หุ่
้
นไม่ดีไม่ได้เล่นเรื่องนี้
อ๋อ
นี่นีโน่มารับเชิญตอนเดียวก็ไม่ได้เล่นอีกเลยเพราะหุ่นไม่ดี
เออ มุกดาทำไมนะแซ่บยังไงนะที่เห็นบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ถอดเสื้อ
คือโอ้แม่คือถ้าคนดูเห็นนะคนดูจะอย่างเงี้ย คือหนูก็พูดไม่ถูกหนูไม่เคยเห็น
หนูชอบไหมหนูชอบไหม
หนูจะไม่เล่นละครแบบพี่
ครับ
น่ากลัวคือเป็นซีนที่แบบ ก็ เป็นซีนที่ยากสำหรับผู้หญิงค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
และฝากผลงานคนนี้นะครับนางเอกใหม่ของผมนะครับนีน่าอีกคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้เลย คอยดูบทบาทของเธอในการเล่นละครเรื่องนี้ด้วย และจะรักเธอ
ค่ะ
พูดถึงการปะทะอารมณ์กันระหว่างสองสาวหน่อยระหว่างออนปรียากับ ยังไงบ้างเรื่องนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคุณเป้
ยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สู้กันเต็มที่มากๆค่ะ คือพี่เปรี้ยวคือเขาสายตาเขาฟาดอยู่แล้ว ต่อให้เขามองนิ่งๆก็คือหงอได้ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ พยายามเต็มที่แล้วก็ได้เห็นความฟาดระหว่างวิมาลากับออนปรียาแน่นอนค่ะ
ครับ แล้วก็โดนเปรี้ยวโดนลุมนะครับ เรื่องนี้ฟาดกับมุกดาฟาดกับปูเป้ ดูนะบทบาทของแต่ละคนเล่นผมว่าแซ่บอะครับแซ่บมากๆ เป้ก็ไม่เคยเห็นเขาเล่นอย่างนี้มาก่อน ก็ได้เห็นก็ยอมรับเลยว่าสุดยอด ส่วนเปรี้ยวก็เหมือนกันคราวนี้มันแซ่บกว่าเรื่องอื่นๆเยอะนะครับ ก็ต้องดูมันแซ่บยังไงไม่บอกดีกว่า มันแซ่บมาก
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าคุ้มเรื่องนี้เรื่องอะไรครับ
ครับ
เห็นบอกว่าคุ้มมากเลย
พี่มิกคุ้ม
คุ้มครับ ผมคุ้มมากฮะ
โอ้
เฮ้ยคุ้มหรือเปลืองตัวครับ
ต้องเรียกว่าเปลืองตัว
นะเปลืองตัว
คุ้มครับคุ้มครับ
เอาตอนเวลาทำบทไม่เห็นบอกกับพี่อย่างนี้เลยว่าเปลืองตัวบอกเอาอีกเอาอีก
บ้าเราพูดออกไม่ได้เหรอ
เอาเหรอ ค่ะ
ยังมีพี่ๆอีกหลายคนที่มาร่วมสีสัน
ใช่ก็ยังมีพี่นัทก็เป็นหนึ่งในผัวของออนปียา
แฮชแท็กทีมออนปรียา
แล้วก็มีคุณแอนดรูนะคะ ก็เป็นหนึ่งในสามีคุณออนปียาแล้วใครอีกอะมีสามีคุณออนปียาคุณบีมคุณป๊อกโอ้โหเพียบอะค่ะและนี่ก็ต้องบอกว่าเด็กเป็นการดึงพี่นัทพี่ป๊อกพี่บีมกลับมาร่วมงานกับช่อง 7 ในรอบหลาย ๆ ปีเลยเนอะเป็น 10 ปีที่นักแสดง 3 ท่านไม่ได้กลับมาร่วมงานกับช่อง 7 เลยก็ขอบคุณนะคะทั้ง3คน แล้วก็มีน้องเมฆจุติกับนิกีต้าอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยฮะ ตัวร้ายของเราน้องสานะคะ อีกคนนึงแล้วก็ฝากน้องใหม่ทศด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญฝากพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ คุณปรินปารามิตา
เห็นใช่ไหมคะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย
มาปรินปารามิตามาตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ตอนหนึ่งก็มาแล้วค่ะ คือจากบทอะเดิมทีเขามี5ใช่ป่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาอยู่ทางเรื่อง
เขาอยู่ทั้งเรื่องค่ะ
เขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะ
ใช่เพราะเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเรานะสองคนนั้นอ่ะ เพราะว่า5ตอนไปเป็น10ทั้งเรื่องอ่ะปณิตากับนีโน่ก็เหลือแต่
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด อย่าพูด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 
เอาเป็นว่าเข้าเนื้องั้นเขาต้องเลี้ยงข้าวพวกเราสองคนนี้
มีพี่มิวอีกคนนึงเนาะ
อ๋อมีพี่มิวสุภสิทธิ์อีกคนนึงก็เป็นอีกเซอร์ไพรส์หนึ่งที่เอามาฝากแฟนๆละครช่อง7เพราะหลายๆคนก็อยากเห็นพี่มิวเนอะพี่มิวก็มาฟาดฟันกับพี่มิก
ครับ
ก็ดูว่าผู้ชายหล่อๆสองคนเวลาเขาต่อยกันเป็นยังไงค่ะ ค่ะ
เป็นคนน่าติดตามเนาะ
ค่ะก็ฝากบ่วงวิมาลาด้วยค่ะ
สนุกครับรับรองครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ สิทธิ์